ไม่ใช่เล่นเล่น
ไอ้หนูเอ้ยคิดตังค์ที่ป้าหน่อยลูกแต่เดี๋ยวป้าขอหยิบบัตรสวัสดิการก่อนแป๊บนึงนะ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหรอครับป้า
เออบัตรสวัสดิการนะหนู
เดี๋ยวเอาเงินในบัตรสวัสดิการมาแลกเป็นเงินสดไปเลยไหมป้า เดี๋ยวผมจัดการให้ ไม่ต้องบอกใครนะ
มันทำได้เหรอลูกป้าไม่ค่อยรู้เรื่องเลยการให้ป้าหน่อยแล้วกัน
ได้ครับสบายมากไว้ใจผมได้ครับป้าจะได้ไม่ต้องมาบ่อย
เออเออ
หยุดค่ะคุณป้า คุณป้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณป้าไม่เชื่อ คุณป้าฟังหนูค่ะ Music คิดสิคิดสิอย่าคิดขี้โกง ประชาชน พวกร้านธงฟ้า ป้ายราคา ติดให้ดีนะขึ้นราคาเอามาลิบยาคิดทำ หรือแลกวงเงินบัตรสวัสดิการ
ร้องอะไรนะลูกป้าฟังไม่ค่อยทัน
แหม คุณป้าไม่ค่อยได้ยินเสียงเพลงแต่ว่าเห็นตัวโยกตัวเอนอยู่นะคะเนี่ย ช่วงนี้หนูอินกับเพลงเนี้ยค่ะเลยร้องบ่อยไปหน่อย แต่ว่าเรื่องเมื่อสักครู่อะค่ะ จะบอกว่ารัฐบาลเขาอยากช่วยเหลือประชาชนอย่างเราจริงๆ เงินที่เอาไว้ให้ในบัตรเนี่ยเพื่อมาใช้ซื้อของจำเป็นในชีวิตประจำวันค่ะ เราก็นำเงินในบัตรเนี่ยมาซื้อของใช้ในร้านธงฟ้าจะดีกว่านะคะคุณป้า คุณพี่ส่วนคุณพี่รู้ไหมคะว่ามันผิด <laughs> หรือคุณพี่รู้แต่คุณพี่ยังทำหรือคุณพี่ไม่รู้คะถ้าคุณพี่ไม่รู้น้องจะบอกให้รู้ค่ะ คุณพี่ทำอย่างนี้มันผิด แล้วถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เขามาตรวจรู้นะคะว่าคุณพี่ทำแบบนี้ร้านคุณพี่จะถูกเพิกถอนสิทธิ์จากการเป็นร้านธงฟ้าค่ะ และจะถูกเพิกถอนสิทธิ์จากการรับชำระเงินด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ เครื่อง อี ดี ซี นี่เขายึดไปเลยนะคะ และตอนนี้เขาเอาจริงเอาจังมากเพิกถอนสิทธิ์ร้านธงฟ้าไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสามร้านค้าค่ะคุณพี่ หรือถ้าร้านคุณพี่ขายแพงเกินสมควรเนี่ยนะคะเขาก็มีโทษจำคุกเจ็ดปีค่ะหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและถ้าคุณพี่ขายของไม่มีการปิดป้ายราคาเกิดขึ้นเราตรวจเจอนะคะเราก็จะปรับคุณพี่ค่ะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเช่นกัน
จ้าขอโทษจ้าไม่ทำแล้วจ้า
นี่เธอฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง มีหลายร้านมากร้านธงฟ้าที่ทำแบบนี้นะ แต่ว่าร้านธงฟ้าดีๆก็มีเหมือนกันนึกออกมาเออทางเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในเขาก็เลยต้องออกตรวจตราอย่างเข้มงวดกันนิดนึงโดยเฉพาะช่วงต้นตุลาที่ผ่านมาวันที่หนึ่งตุลานะก็เป็นวันที่รัฐบาลเนี่ยเขาใส่เงินไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยอดเงินก็ประมาณคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทแต่ว่าก็ซื้อของได้เยอะอยู่นะเธอว่าไปเออคือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยบางคนเขาก็จะไม่รู้หรอกว่าข้อห้ามเวลาไปซื้อของในร้านธงฟ้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ห้ามขายสุราเมรยะมัชฌาปมาทัฏฐานาเวรมะอุ้ย ไม่มีใครเตือนเลยเนี่ยนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยไม่มีใครสะกิดเลย สุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆเหล้าเบียร์บุหรี่เนี่ยคือห้ามจำหน่ายให้กับผู้ถือบัตรนะคะ ข้อที่สองก็คือห้ามยึดบัตรอ่ะหลายๆคนคงสงสัยยึดบัตรทำไม คือเขาอยากให้แบบอยากให้คุณยายคนนี้มาซื้อของกับร้านเขาโดยเฉพาะเขาก็ยึดบัตรไปเลยอายายเดี๋ยวเวลาซื้อต้องมาซื้อร้านผมนะ อย่างเงี้ยไม่ได้ ข้อที่สามคือห้ามรับหรือแลกเป็นเงินสดเมื่อสักครู่เลย คุณป้าคนนั้นเกือบโดนไปแล้วนะคะ บางทีมีการหักค่าหัวคิวด้วย ยอดเงินในบัตรสามร้อยแบบป้าเอาเงินสดไปเลยไหมสองร้อยแปดสิบอะไปหักเขาอีกยี่สิบค่ะคุณไม่ได้ ข้อที่สี่ห้ามเอาเปรียบในการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าหรือว่าขายของแพงเกินสมควรบางทีชิ้นนี้ขายยี่สิบพอเห็นคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาซื้อขายยี่สิบห้าซะอย่างนั้นนี่ก็ไม่ได้ไม่น่ารัก และข้อสุดท้ายค่ะ ห้ามบังคับซื้อหรือขายสินค้ากฎเหล็กห้าข้อง่ายๆอย่าหาทำทุกคนนี่เพราะถ้าเกิดคุณทำแล้วปุ๊บเราเพิกถอนสิทธิ์การเป็นร้านธงฟ้าของคุณแน่นอน แล้วก็จะเพิกถอนสิทธิ์ในการรับชำระด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะนี่ มีโปสเตอร์สวยๆอันเบลเลอร์เตอร์มาเลยกรมการค้าภายในเขาทำให้ร้านธงฟ้า เอาไว้ติดเป็นเครื่องเตือนใจว่าสิ่งเหล่านี้อย่าได้ทำเดี๋ยวไปติดให้ร้านก่อน นี่กฎเหล็กร้านธงฟ้าอย่าหาทำห้าข้อจะได้เตือนใจไม่ต้องทำ โอ๊ย ทานโทษ แผ่นหลังพ่อค้าเหรอคะนึกว่าผนังร้านแผ่นหลังใหญ่เหมือนกันเนาะ แล้วถ้าเกิดใครนะคะพบเห็นการกระทำผิดของร้านธงฟ้าก็แจ้งได้เลยค่ะที่สายด่วนกรมการค้าภายในหนึ่งห้าหกเก้าหรือจะเป็นพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศก็ได้โอ้วันนี้รู้สึกว่าทำตัวมีประโยชน์จังเลยอะอยากให้รางวัลตัวเองสุดๆกาแฟสักแก้วดีกว่าค่ะ คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา